บทที่1กลับมาสู่โลกทำให้โลกตกตะลึงและทำลายโลก ทวีปโบราณชายแดนตะวันตกของจังหวัด 36 เป็นที่ตั้งของภูเขาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก ภูเขาคุนหลุนบรรพบุรุษของภูเขาทั้งหมด วันหนึ่งจู่ๆทั้งจังหวัดซีเจียงก็เปลี่ยนไปอย่างมาก แอร์และลมก็พัดแรงมาก เมฆดำมืดปกคลุมดวงอาทิตย์และโลกทั้งโลกก็ตกอยู่ในความมืด ชาวจังหวัดซีเจียงต่างหวาดกลัวมากจนล้มลงกับพื้น บูม เหนือความว่างเปล่าท้องฟ้าสีดำหนาทึบมีฟ้าร้องที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พุ่งผ่านท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง ดังกึกก้องไปทั่วโลกและทุกคนที่ตกตะลึงก็ตกตะลึง ดูเหมือนนะว่ามีพลังอันน่าสะพรึงกลัวมาก เหมือนกับภูเขาไฟระเบิดปะทุเข้าสู่โลกอันยิ่งใหญ่ ทันใดนั้นเทือกเขาคุนหลุนอันยิ่งใหญ่ทั้งหมดก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และยอดเขาสูงจำนวนนับไม่ถ้วนก็พังทลายลง ฟ้าร้องสีดำตกลงมาจากท้องฟ้าลมและเมฆเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงและแผ่นดินก็สั่นสะเทือนนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่ เหตุใดนิมิตสวรรค์และโลกที่น่าสะพรึงกลัวจึงปรากฏขึ้นในทันใด ผู้อาวุโสและสาวกของนิกายหลักในจังหวัดซีเจียงต่างตื่นตระหนกอย่างยิ่ง มองนิมิตอันน่าสะพรึงกลัวของสวรรค์และโลกด้วยความสยดสยอง ช่างเป็นนิมิตที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆมีเครื่องรางอันน่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นบ้างไหม ในเทือกเขาคุนหลุนมีสัตว์ประหลาดเก่าแก่ที่ไม่ธรรมดาจำนวนนับไม่ถ้วนถูกซ่อนอยู่ และหัวใจของพวกเขาก็สั่นเทา พวกเขาปล่อยออร่าอันทรงพลังออกมาทีละอัน ต่อต้านพลังแห่งความหวาดกลัว มันเหมือนกับเครื่องรางในโลกนี้ ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นหายนะหรือเป็นพร เส้นตายมาถึงแล้วไม่ว่าจะเป็นคำอวยพรหรือคำสาปผู้เฒ่าต้องไปให้ได้ สัตว์ประหลาดเฒ่าผู้ไม่มีใครเทียบได้ที่ซ่อนอยู่ สูดหายใจเข้าลึกๆ สามารถสร้างพลังอันน่าสะพรึงกลัวได้หากเป็นเทพเจ้าจริงๆ คุณสามารถจินตนาการได้ว่าเครื่องรางนี้มีค่าและน่ากลัวเพียงใด ด้วยสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์นี้ เขาสามารถทะลวงผ่านอาณาจักรและทำลายขีดจำกัดอายุขัยได้ เมื่อทั่วทั้งรัฐซีเจียงตื่นตระหนก ไม่มีใครรู้ว่าบนยอดเขายุคเชอซึ่งเป็นยอดเขาแรกของคุนหลุนท่ามกลางพายุหิมะที่โหมกระหน่ำ ชายร่างกำยำสวมเสื้อคลุมสีดำและผมสีดำปลิวออกมาอย่างภาคภูมิใจ เขาแตะนิ้วเท้าเบาๆราวกับร่างปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ลงมาสู่โลกและค่อยๆร่อนลงบนยอดเขา พลังที่น่าสะพรึงกลัวและน่าสะพรึงกลัวแผ่ออกมาจากเขา กระทบกับความว่างเปล่าโดยรอบ สวรรค์และโลกไม่สามารถทนต่อพลังนี้ได้ แอร์และมันก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงดังกึกก้องเครื่องหมายตัวหนอน ความว่างเปล่าที่อยู่ใกล้เคียงแตกสลายในทันที พายุอวกาศอันน่าสะพรึงกลัวพุ่งขึ้นอย่างดุเดือด โหมกระหน่ำระหว่างสวรรค์และโลก กลืนกินทุกสิ่ง มันทำให้ผู้คนในนิกายใกล้เคียงดูหวาดกลัวและหวาดกลัว พวกเขาไม่เคยเห็นฉากที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มาก่อนในชีวิต แข็งแกร่งกว่าความกลัวความตายที่มาเยือนพวกเขานับครั้งไม่ถ้วน โลกมนุษย์ชั้นเย่ซินกลับมาแล้ว บนยอดเขาร่างของเทพหลิงรันและปีศาจที่ครอบงำแสดงรอยยิ้มอันน่าสยดสยอง พระเจ้าและปีศาจสองคุณลักษณะที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงของอารมณ์ที่น่ารังเกียจถูกรวมเข้ากับเขาอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีความรู้สึกไม่ลงรอยกันเลย เขายืนสูงวางมือไว้บนหลังรู้สึกถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ผันผวนในร่างกายภายในของเขา ฉันไม่ได้คาดหวังว่าผนึกพลัง9ชั้นที่ตั้งไว้ก่อนออกเดินทางจะเปิดผนึกเพียงชั้นแรกเท่านั้น และผลกระทบอันทรงพลังของการมาถึงก็ทำลายความว่างเปล่าด้วย โชคดีฉันได้สร้างผนึกพลัง9ชั้นเพื่อจำกัดความแข็งแกร่งของฉัน ไม่เช่นนั้นโลกนี้จะถูกทำลาย รู้สึกถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ผันผวนไปทั่วร่างกายของเขาเย่ซินกล่าวอย่างเงียบๆ การเพาะปลูกของเย่ซินมาถึงสภาวะที่ไม่สามารถรู้ได้และน่าสะพรึงกลัว เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งในโลกของเทพเจ้าและปีศาจ ราชาปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกปีศาจ สิ่งสร้างที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแห่งเทพเจ้า สวรรค์เทพและปีศาจราชาปีศาจผู้สิ้นหวังและน่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ มีเทพเจ้าโบราณที่ทรงพลังมากมายนับไม่ถ้วน และปีศาจโบราณจะต้องยอมจำนนต่อความกลัวอันน่าสะพรึงกลัว หากคุณไม่ใช้พลังการปิดผนึกตัวเอง จากเหนือสวรรค์ทั้งเก้าเขาได้ลงมาสู่โลกฉีกความว่างเปล่าออกจากกันและพลังที่สร้างขึ้นก็หลั่งไหลออกมา กำแพงอวกาศของทวีปโบราณทั้งหมดไม่สามารถยืนหยัดได้เลย ทันทีทันใดมันจะพังทลายลงและกลายเป็นความเงียบงัน นี่คือสิ่งที่เขาไม่อยากเห็นจริงๆ ท้ายที่สุดแล้ว ทวีปโบราณก็เป็นครึ่งหนึ่งของบ้านเกิดของเขา ฉันจากไปเป็นเวลาพันปีแล้วฉันไม่รู้ว่ามีกี่คนที่ยังจำฉันได้ กษัตริย์ผู้ก่อตั้งเซี่ย เยโวเอ๋อเทียนเอ๋อซวนเอ๋อคุณยังมีชีวิตอยู่ไหม เย่ซินมองไปในทิศทางของจีนตะวันออก และความคิดของเขาก็ตกอยู่ในความทรงจำสั้นๆ เมื่อเขาถูกบังคับให้ขึ้นสู่โลกแห่งเทพเจ้าและปีศาจ เย่เทียนลูกชายคนโตของเขามีอายุเพียง9 ขวบ ต่อมาเย่ซินได้ยับยั้งพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ระเบิดในร่างกายของเขา และวิสัยทัศน์อันน่าสะพรึงกลัวของสวรรค์และโลกก็หายไปในทันใด จากนั้นสิ่งมีชีวิตหลายร้อยล้านคนในซินเจียงตะวันตกทั้งหมดก็ระงับความกลัวในใจและกลับสู่ภาวะปกติ น่าสนใจน่าสนใจกลิ่นอายแห่งสวรรค์และโลกนั้นสูงกว่าพันปีมากกว่าร้อยเท่า ดูเหมือนนะว่าในโลกนี้มีมหาอำนาจเหนือธรรมชาติอยู่ค่อนข้างมาก ทันใดนั้นมุมปากของเย่ซินก็ยกยิ้มที่มีเสน่ห์อย่างชั่วร้ายขึ้นมา ด้วยสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์อันน่าสะพรึงกลัวของเขา เขาสังเกตเห็นโดยธรรมชาติว่าผู้ฝึกตนในอาณาจักรเหนือธรรมชาติได้มาถึงยอดเขาหอยูซูแล้ว เย่ซินซีนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงอารมณ์บางอย่าง เมื่อหลายพันปีก่อนเมื่อเย่ซินเพิ่งข้ามมาจากโลกคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเป็นเพียงมาเที่ยวเซนที่จุดสูงสุดของมาเที่ยวดาว เขาเป็นบุคคลแรกในแผ่นดินใหญ่ที่เข้าสู่สิ่งเหนือธรรมชาติ ทันทีที่พระองค์เสด็จอุบัติขึ้นในโลกก็มีสัตว์เหนือธรรมชาติ5ตนมา จะเห็นได้ว่าเมื่อเทียบกับเมื่อพันปีที่แล้วมีคนที่พิเศษมากมายในโลก ผู้ฝึกฝนในโลกนี้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ก่อนแล้วจึงฝึกฝน เมื่อขอบเขตของศิลปะการต่อสู้ถึงขีดจำกัด บุคคลหนึ่งสามารถกลายเป็นผู้อยู่เหนือธรรมชาติและเข้าสู่ขอบเขตแห่งการฝึกฝนได้ อาณาจักรของนักรบคือ ได้มา โดยกำเนิด ปรมาจารย์ ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ปราชญ์การต่อสู้ มีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมด9อาณาจักรหลังจากข้ามศิลปะการต่อสู้และเข้าสู่อาณาจักรการฝึกฝนที่ไม่ธรรมดา อาณาจักรเหนือธรรมชาติ9ชั้นเป็นอาณาจักรแรกของอาณาจักรเหนือธรรมชาติทั้ง9ที่มีอายุยืนยาวถึง300ปี อาณาจักรเคลื่อนย้ายส่วนตันจิ๋วเป็นอาณาจักรที่ใหญ่เป็นอันดับ2โดยมีอายุการใช้งานยาวนานถึง500ปี ภูมิทั้ง5แห่งสวรรค์และมนุษย์นั้นเป็นอาณาจักรที่3มีอายุยืนยาวกว่าพันปี ขีด โหโห ไม่นานหลังจากนั้นลำแสงคราว5ลำก็บินข้ามท้องฟ้า ชายชราผมหงอก5คนลงมายังยอดเขาหอยูซูที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ แม้ว่าทั้ง5คนจะอยู่ในช่วงพลบค่ำแต่ความผันผวนของพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวที่ปล่อยออกมาจากร่างกายทั้งหมดของพวกเขานั้นน่ากลัวมากทำให้เฟชูที่อยู่ใกล้เคียงต้องหนีจากพวกเขาด้วยความกลัว พวกมันล้วนเป็นสัตว์ประหลาดเฒ่าที่ไม่ธรรมดาซึ่งฝึกฝนอย่างสันโดษบนยอดเขาใกล้เคียง ครั้งแรกที่ฉันรู้สึกได้ว่าสถานที่ที่มีความผันผวนของพลังงานมากที่สุดคือยุคเชอร์พีค ดังนั้นหลังจากที่ภาพอันน่าสะพรึงกลัวหายไป เขาก็มาที่ยอดเขาหอยูซูทันทีเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ มีคนปีนขึ้นไปก่อนจริงๆซึ่งนำหน้าเราไป1ก้าวบนยอดเขาหอยูซู เมื่อชายชราทั้ง5คนเห็นเย่ซิน พวกเขาก็ประหลาดใจ แท้จริงแล้วเขาดูเด็กเกินไปสำหรับอายุของเขา บนยอดเขายุบเชอน้ำแข็งกำลังกดลมและหิมะกำลังโหมกระหน่ำและภูเขาก็อันตรายมีเพียงคนพิเศษเท่านั้นที่สามารถบินขึ้นไปบนยอดเขาและต้านทานการรุกรานของความหนาวเย็นได้ เมื่อมองดูรูปลักษณ์และรัศมีของเขาแล้ว เขาอายุเพียง 20 ปีเท่านั้นและเขาได้มาถึงขอบเขตแห่งความมีชัยและความศักดิ์สิทธิ์แล้ว เป็นไปได้อย่างไร มีสัตว์ประหลาดแบบนี้ในโลกนี้ด้วยเหรอ สัตว์ประหลาดเก่าทั้ง 5 ในอาณาจักรเหนือธรรมชาติตกตะลึงอย่างสิ้นเชิงกับอายุและอาณาจักรของเย่ซิน เย่ซินได้ก้าวข้ามอาณาจักรเหนือธรรมชาติทั้ง 9 และได้มาถึงอาณาจักรสยองขวัญที่ไม่มีใครรู้จักแล้ว พระองค์ทรงดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ อายุไม่มีความหมายสำหรับเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกหรือลมหายใจ เขาจะคงอายุประมาณ 20 ปีตลอดไป ดังนั้นเมื่อโลกเห็นเขาครั้งแรก พวกเขาคงคิดว่าเขาอายุเพียง 20 ปีเท่านั้น หนุ่มน้อยคุณเป็นคนแรกที่ปีนขึ้นไปบนยอดยุบเชอพีคุณค้นพบว่ามีบางสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นหรือไม่ ชายชอราหูโตคนหนึ่งถามด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร อีกสี่คนก็จ้องมองที่เย่ซินอย่างประหม่ารอคอยคำตอบของเขาเป็นอย่างมาก ถึงจะมีเครื่องรางแล้วไงล่ะ ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลย มานี่กลับกันเถอะ เย่ซินขี้เกียจเกินกว่าจะอธิบายให้พวกเขาฟัง และพูดอย่างเฉยเมย ถ้าเขาไม่รู้รสนิยมของเขาอีกต่อไป อย่าโทษเขาที่รังแกตัวเล็ก ในเมื่อเรามาที่นี่แล้วเราจะจากไปง่ายๆได้อย่างไร ถ้ามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นจริงๆ กรุณานำมันออกมาแสดงให้พวกเราทั้งห้าคนดู มันไม่เสียเวลาที่จะเพิ่มพูนความรู้ของเรา ชายชราหน้าแดงคนหนึ่งลูบเครายาวของเขาแล้วยิ้ม แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเย่ซินมีความสามารถพิเศษในการเป็นนักบุญ แต่มี5คนและพวกเขามีข้อได้เปรียบอย่างมากในด้านจำนวน โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาแสดงเขี้ยวของพวกเขาและพวกเขาไม่ได้เข้ากับเย่ซิงูและเว่ยชีเลย ทั้ง5คนล้วนเป็นคนที่กำลังจะมาและพวกเขาจะนั่งลงในไม่ช้า ไม่เช่นนั้นมันคงไม่ถูกซ่อนอยู่ในภูเขาศักดิ์สิทธิ์คุนหลุนที่กระตือรือร้นที่จะบุกทะลวง ความหวังใดๆที่สามารถช่วยให้พวกเขาฝ่าฟันไปได้จะไม่พลาดอย่างแน่นอน พวกเขาทั้งหมดจะแข่งขันกันอย่างเมามัน ไม่มีใครต้านทานความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ได้ บทที่2ท่ายืนยง ถ้าฉันไม่ส่งมันไปแล้วพวกคุณล่ะ เย่ซินแสดงรอยยิ้มที่ขี้เล่น เป็นเวลานานแล้วที่ไม่มีใครกล้าขู่ปล้นเขา แม้แต่สัตว์ประหลาดเก่าๆเหล่านั้นในโลกแห่งเทพเจ้าและปีศาจซึ่งมีมาตั้งแต่แรกเริ่มของโลกก็ยังไม่กล้าพูดคำเช่นนี้ต่อหน้าเย่ซิน ความรู้สึกนี้คุ้มค่าแก่การจดจำจริงๆ ถ้าคุณไม่มอบเครื่องรางคุณจะต้องตาย รอยยิ้มของชายชอราหูโตแข็งเทื่อและเขาขู่ด้วยเสียงเย็นชา ทันใดนั้นพลังอันน่าสะพรึงกลัวของผู้อยู่เหนือระดับ9ก็ระเบิดออกมา พุ่งตรงสู่ท้องฟ้าเขย่ายอดเขาแอลมันช่างน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง บูม อีก4คนก็ไม่สุภาพเช่นกันและรัศมีของอาณาจักรมนุษย์ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดก็ปะทุขึ้น เติมเต็มยอดเขายุบเชอทั้งหมด ลมหายใจของคนทั้ง5รวมตัวกันขังเย่ซินไว้ที่นั่น สามารถยิงได้ตลอดเวลาและหากโดนเพียงครั้งเดียวก็อาจถึงแก่ชีวิตได้ เหล่าเทพตัวน้อยในโลกนี้เก่งมาก พวกเขามีความกล้าที่จะโจมตีฉัน ความกล้าหาญแบบนี้คู่ควรแก่การชื่นชมของฉัน ฉันมีความสุขมาก ถ้าอย่างนั้นฉันจะฆ่าคุณเอง การที่ฉันถูกฉันฆ่าก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเช่นกัน เมื่อเผชิญกับการคุกคามของชายชอราหูใหญ่ เย่ซินไม่เพียงแต่ไม่โกรธแต่ยังหัวเราะอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นทวีปโบราณเมื่อพันปีก่อนหรือสิ่งมีชีวิตในโลกแห่งปีศาจและเทพเจ้า พวกเขาทั้งหมดสั่นสะท้านด้วยความกลัวต่อพลังของเขา และล้มลงกับพื้น คุณกล้าดียังไงมาข่มขู่เย่ซิน ความรู้สึกที่ถูกคนอื่นข่มขู่นี้ทำให้นึกถึงความทรงจำดีๆขององค์การถูกรังแกตอนที่เขาอ่อนแออีกครั้ง มันสดชื่นจริงๆ และฉันก็อารมณ์ดีด้วย อยู่ยงคงกระพันโดดเดี่ยวและน่าเบื่อจริงๆ อย่าพูดไร้สาระกับเขาฆ่าเขาด้วยกันแล้วเอาเครื่องรางไปซะ เมื่อเห็นว่าเย่ซินไม่มีความรู้ ชายชอราหูโตก็ตะโกนเสียงดัง ฆ่ามหาอำนาจเหนือธรรมชาติทั้งห้าระเบิดออกมาด้วยพละกำลังทั้งหมด ปล่อยสายรุ้งอันไร้ขอบเขตออกมา และโจมตีเย่ซิน ความว่างเปล่าสั่นสะเทือนแอร์ละลมและหิมะก็วุ่นวาย ยอดเขายุบเชอทั้งหมดเต็มไปด้วยความผันผวนของพลังงานที่น่าสะพรึงกลัว ชั้นหิมะที่สะสมหนาหลายสิบเมตรระเบิดออก ทำให้เกิดคลื่นหิมะสูงหลายร้อยเมตร ฮึเย่ซินยืนนิ่งตะคอกอย่างเย็นชาและจ้องมองเบาๆ บูม ชายชราหน้าแดงรีบวิ่งไปข้างหน้าเขา ร่างกายของเขาระเบิดทันทีกลายเป็นหมอกเลือด ไม่เหลือกระดูก ความสยดสยองของฉากนั้นไม่น่าเชื่อ อีกสี่คนที่เหลือตกใจมากจนหยุดโจมตีทันทีและถอยกลับครั้งแล้วครั้งเล่า ใบหน้าของเขายังคงตกตะลึงและเขามองไปที่เย่ซินซึ่งยืนอยู่ที่นั่นเหมือนคนไม่เชื่อ นี่เป็นไปได้ยังไง น่ากลัวมากน่ากลัวมาก ชายชอราหูโตมีสีหน้าหวาดกลัวและท่องดาวอยู่ในปากของเขาต่อไป ใบหน้าของเขายังคงสาดน้ำอยู่และชายชราหน้าแดงก็ระเบิดและกระเซ็นเลือดไปทุกที่ อีกสามคนก็มองไปที่เย่ซินซึ่งยืนอยู่คนเดียวและหยิ่งผยองด้วยท่าทางหวาดกลัว พวกเขาไม่อยากจะเชื่อเลยและด้วยการจ้องมองเพียงครั้งเดียว พวกเขาก็ฆ่าคนพิเศษธรรมดาคนหนึ่งทันที ต้องแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ถึงจะทำได้ ในทันทีทั้งสี่คนต้องการล่าถอยและไม่กล้ายิงใส่เย่ซินอีก มันน่ากลัวจริงๆที่เขาหงุดหงิดเล็กน้อย ในขณะนี้เจตนาดาบที่ไร้ขอบเขตและน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งขึ้นมาจากท้องฟ้าด้านตะวันออก ปกคลุมโลก แสงดาบทะลุผ่านความว่างเปล่าและขับไปทางยอดเขายุบเชยอย่างรวดเร็ว แสงดาบสงบลงและชายวัยกลางคนที่มีเจตนาดาบอันแหลมคมก็ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน ชายวัยกลางคนสวมเสื้อคลุมยาวสีน้ำเงินน้ำเงิน ถือดาบสองเล่มไว้บนหลังและเจตนาของดาบที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของเขานั้นน่าสะพรึงกลัวมาก โดยเฉพาะดวงตาคู่ของเขาคมมากเจตนาดาบระหว่างเปิดและปิดดูเหมือนจะแยกอากาศออกจากกัน ฉากนี้ช่างน่ากลัวอย่างยิ่ง ติงซิ่วปรมาจารย์ดาบแห่งนิกายลี่เจียนในทะเลจีนใต้ ฉันไม่ได้คาดหวังให้เขามาที่ภูเขาคุนหลุนด้วย ชายชราทั้งสี่คนประหลาดใจเล็กน้อยและจำบุคคลนั้นได้ ปรมาจารย์ดาบดิ้งซิ่วผู้ทรงอำนาจที่หาได้ยากในโลก แม้ว่าอาณาจักรจะไม่สูงมากนักแต่หลังจากเข้าใจเจตนารมณ์ของดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ พลังการต่อสู้ก็เกินกว่าขอบเขตเดียวกันมาก ฉันไม่ได้คาดหวังว่ากลุ่มคนแก่ครึ่งตายจะมาถึงก่อน ฉันไม่จำเป็นต้องพูดไร้สาระมอบเครื่องรางเพื่อมีชีวิตอยู่ ดิ้งซิ่วที่เพิ่งมาถึงเหลือบมองชายชราทั้งสี่อย่างเย็นชาและเย่อหยิ่ง เขาไม่ได้สนใจพวกเขาเลย ปรมาจารย์ดาบดิ้งซิ่วเป็นคนหยิ่งผยองและอยู่ยงคงกระพัน ดูเหมือนนะว่าเขาไม่ได้คำนึงถึงทุกคนในโลกนี้ เจี้ยนซุนเราไม่ใช่คนแรกที่มาที่ยุคเชอพีคถ้าคุณต้องการเครื่องรางก็ขอให้คนนั้นทำ เครื่องรางตกไปอยู่ในมือของเขาแล้ว ชายชราทั้งสี่ยิ้มเล็กน้อยและชี้ไปที่เย่ซิน ในใจของเขาเขามีความสุขมากหากปรมาจารย์ดาบดิ้งซิ่วและชายหนุ่มผู้ลึกลับและทรงพลังคนนี้เสียชีวิตพร้อมกัน พวกเขาจะสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากชาวประมงได้ แน่นอนว่าดิ้งซิ่วจับตาดูเย่ซินหลังจากได้ยินว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมือของเย่ซิน ไอ้หนูมอบเครื่องรางให้หน่อยสิ ติงซิ่วไม่สุภาพและถามเย่ซินโดยตรง เครื่องรางนั้นอยู่กับฉันแต่ทำไมฉันต้องมอบมันให้กับคุณด้วย เย่ซินหัวเราะ โลกก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ผู้อ่อนแอกินผู้แข็งแกร่งและผู้แข็งแกร่งได้รับความเคารพ กำปั้นคือความจริงและความยุติธรรม ในโลกนี้ไม่มีใครกล้าไม่ให้สิ่งที่ติงซิ่วต้องการแก่ฉัน ไม่มีใครหยุดสิ่งที่ฉันต้องการได้ ถ้ารู้จักก็รีบๆส่งมอบไปไม่งั้นจะมีแต่ทางตัน นี่เป็นโอกาสสุดท้ายสำหรับคุณ ดิ้งซิ่วยืนเอามือไพล่หลังและพูดอย่างเฉยเมย ออร่าทั้งหมดแสดงความเย่อหยิ่งและครอบงำ ปรมาจารย์ดาบดิ้งซิ่วที่มีทักษะดาบที่แข็งแกร่งนั้นหาได้ยากในโลก นอกจากนี้เขาอายุไม่ถึง100 ปีและมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม มีเพียงความมั่นใจที่จะพูดอย่างหยิ่งผยองเท่านั้น เล็กๆน้อยๆในโลกขอองค์การเปลี่ยนแปลงครั้งที่ 5 ของเอกันดันที่กล้าพูดต่อหน้าฉันฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าจะอยู่หรือตาย แม้ว่าตอนนี้ฉันจะมีพลังแห่งตราประทับเท่านั้น แต่เพื่อทำลายคุณฉันไม่จำเป็นต้องขยับด้วยซ้ำ เย่ซินมองลงไปที่ปรมาจารย์ดาบดิ้งซิ่วอย่างไม่แยแสร่างกายของเขาเต็มไปด้วยแรงผลักดัน มันเหมือนกับการมองดูพลังแห่งสวรรค์และโลก เหมือนกับพลังของปีศาจในโลกนี้ ให้ทุกคนรู้สึกกลัวที่จะตัวเล็กเหมือนมด หลังจากถูกถามถึงปัญหาทีละคนอารมณ์ของเย่ซินก็ดีขึ้นเล็กน้อย พึ่งเด็กหนุ่มที่กล้าพูดต่อหน้าปรมาจารย์ดาบของเรา ฉันจะฆ่าคุณตอนนี้เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจพลังของปรมาจารย์ดาบ ซึ่งไม่สามารถดูหมิ่นได้ คำพูดที่เย่อหยิ่งของเย่ซินทำให้ดิ้งซิ่วปรมาจารย์ดาบผู้หยิ่งยโสในโลกโกรธเคืองอย่างสิ้นเชิง ทันใดนั้นเจตนาแห่งดาบก็ปะทุขึ้นสวรรค์และโลกก็สั่นสะเทือนเจตนาแห่งดาบอันไร้ขอบเขตได้ห่อหุ้มทุกทิศทุกทางและฉีกทุกสิ่งออกจากกัน ตามที่คาดไว้ของปรมาจารย์ดาบเขาได้เข้าใจเจตนารมณ์ของดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ และเมื่อเจตนาของดาบปะทุขึ้นก็มีพลังทำลายล้างโลก ชายชราทั้งสี่ที่อยู่ในอาณาจักรเหนือธรรมชาติต่างหวาดกลัวมากจนใบหน้าของพวกเขาซีดลงเนื่องจากเจตนาดาบอันน่าสะพรึงกลัวของปรมาจารย์ดาบ และพวกเขาก็รีบถอยกลับไปยังที่ห่างไกล เจ้าหนูตัวเหม็นคุณทำให้ปรมาจารย์ดาบของฉันโกรธ และวันนี้ฉันจะถือว่าคุณตาย ดิ้งซิ่วพูดอย่างเย็นชาและเย่อหยิ่ง ฉันเห็นพลังงานดาบของเขาควบแน่น และลำแสงดาบที่แวววาวยาวกว่า10 เมตรก็พุ่งออกมาจากดาบในมือของเขา แสงดาบถูกปกคลุมไปด้วยชั้นของเปลวไฟสีฟ้าอ่อน ความว่างเปล่าฮัมเพลงและระเบิดอย่างไม่หยุดหย่อน พลังงานที่น่าสะพรึงกลัวทำให้เกิดความว่างเปล่าโดยรอบหลายสิบเมตร คลื่นอากาศกลิ้งไปมาและหิมะก็ปลิวไปทั่วท้องฟ้า พลังของซอสโซเวเรนในโลกนี้น่ากลัวมากจนไม่อาจมองข้ามได้ แม้แต่ผู้อาวุโสที่อยู่เหนือธรรมชาติทั้งสี่คนในระยะไกลก็ยังแสดงความประหลาดใจ เห็นได้ชัดว่าเขาตกใจอีกครั้งกับการระบาดที่น่าสะพรึงกลัวของปรมาจารย์ดาบดิ้งซิ่ว ไอ้หนูเหม็นไม่รู้จะอยู่หรือตายไปตายซะ ดิ้งซิ่วตะโกนด้วยความโกรธ แสงดาบยาวหลายสิบฟุตฟันผ่านความว่างเปล่าและฟันเย่ซินทันที จากนั้นทุกคนต้องประหลาดใจเมื่อเผชิญกับการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวของจักรพรรดิดาบ เย่ซินยืนอยู่ที่นั่นไม่ขยับเขยื้อนด้วยรอยยิ้มอันสงบบนใบหน้าของเขา ปล่อยให้แสงดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ทะลุผ่านร่างกายของเขา เจี้ยนซุนในโลกนี้คุณอ่อนแอเกินไปคุณทำให้ฉันเจ็บปวดไม่ได้ฉันผิดหวังมากคุณดูถูกตำแหน่งของเจี้ยนซุน เย่ซินพูดอย่างเย่อหยิ่งและไม่แยแส อะไร เป็นไปไม่ได้พลังงานดาบหนานหลี่เจิ้นหอยันของข้าเจาะทะลุร่างของเจ้าและไม่ได้ทำร้ายเจ้าด้วยซ้ำเป็นไปได้อย่างไร เมื่อเห็นว่าการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวของเขาไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับเย่ซินแต่อย่างใดดิ้งซิ่วก็แสดงท่าทางหวาดกลัวเป็นครั้งแรก เมื่อฝั่งตรงข้ามไม่มีการป้องกัน พลังงานดาบของเขาก็ทะลุทะลวงและไม่สร้างความเสียหายใดๆ พระเจ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คุณต้องรู้ว่าดาบฉีนันลี่เซนยันของเขาเป็นที่รู้จักว่าเป็นหนึ่งในดาบฉีที่ทำลายล้างมากที่สุดในโลก ชายหนุ่มลึกลับคนนี้เริ่มทำให้ติงซิ่วรู้สึกสิ้นหวังอย่างยิ่ง เหมือนภูเขาสูงตระหง่านทำให้ผู้คนรู้สึกตัวเล็ก จุด บทที่3เขายังมีชีวิตอยู่ เจ้าตัวน้อยในโลกนี้ในเมื่อเจ้าทำดีที่สุดแล้วก็ถึงเวลาที่ข้าจะส่งเจ้าไปเกิดใหม่ เย่ซินยืนอย่างภาคภูมิใจโดยเอามือวางไว้บนหลังและพูดอย่างเฉยเมย เหมือนเทพเจ้าและปีศาจที่อยู่เบื้องบน พิพากษามนุษย์เหมือนมดในดิน บูม เย่ซินยืนอยู่ตรงจุดนั้นยังคงนิ่งเฉย แต่ความกดดันอันน่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขาและยิงตรงไปที่ดิ้งซิ่ว อย่า ใบหน้าของดิ้งซิ่วเปลี่ยนไปอย่างมากและเขาก็ตะโกนด้วยความหวาดกลัว วินาทีต่อมาร่างกายของดิ้งซิ่วถูกแยกชิ้นส่วนด้วยพลังที่มองไม่เห็น กลายเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดในโลก และหายไปอย่างไร้ร่องรอย ติงซิ่วแทบไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าการตายของเขา เขาคือนักดาบที่เขย่าแผ่นดินใหญ่ คนที่อยู่อีกด้านหนึ่งไม่แม้แต่จะขยับร่างกายของเขา และเขาก็ถูกฆ่าตายทันทีเช่นนั้น ปรมาจารย์ดาบติงซิ่วถูกฆ่าแบบนี้ แม้แต่เนื้อและเลือดก็หายไปหมดเลยเหรอ พระเจ้าความแข็งแกร่งของเขาช่างน่ากลัวจริงๆเป็นไปได้ยังไง ในฉากนี้ชายชราที่อยู่เหนือมนุษย์ทั้งสี่คนตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง และพวกเขาแทบไม่เชื่อสิ่งที่พวกเขาเห็นในฉากที่แปลกประหลาดเช่นนี้ ฉันไม่เข้าใจชายหนุ่มลึกลับไม่มีการเคลื่อนไหวเลย ติงซิ่วหายไปอย่างไร้ร่องรอยได้อย่างไร มีวิธีการที่น่ากลัวเช่นนี้ในโลกนี้หรือไม่ ประการที่สี่คุณผิดหวังปรมาจารย์ดาบที่คุณคาดหวังไว้สูง ถูกฉันยิงจนเสียชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้ฉันควรส่งพวกคุณไปร่วมกับปรมาจารย์ดาบคนนี้ เกรงว่าเขาจะโดดเดี่ยวบนถนนสู่หวงฉวน เย่ซินยิ้มเบาๆ เย่ซินเป็นคนที่เด็ดขาดในการฆ่ามาโดยตลอด หลังจากที่คุณตัดสินใจทำแล้วคุณจะไม่มีวันใจอ่อน แม้แต่มดที่ไม่เด่นก็สามารถบดขยี้เขาจนตายได้ ผู้อาวุโสมันเป็นความผิดของเราไว้ชีวิตพวกเรา ชายชราทั้งสี่ตกใจมากจนน้ำดีแตก ตัวสั่นไปทั้งตัวคุกเข่าลงอ้อนวอนขอความเมตตา ความแข็งแกร่งของเย่ซินทำให้พวกเขาสิ้นหวังอย่างยิ่ง หน้าตาศักดิ์ศรีและชีวิตล้วนแต่เป็นเมฆลอย เสียงดังกึกก้องเครื่องหมายตัวหนอน ในขณะนี้มีออร่าที่น่ากลัวกว่าปรมาจารย์ดาบดิ้งซิ่วถึง10เท่าในตอนนี้โดยพุ่งเข้าหายอดเขายุคเชอ ผู้เฒ่าทั้งสี่ต่างรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ความแข็งแกร่งของผู้เข้ามานั้นเกินจินตนาการของพวกเขา ดูเหมือนว่าจะมีความหวังที่จะช่วยชีวิตพวกเขาได้ ใช่มดตัวนี้แข็งแกร่งกว่านิดหน่อย เย่ซินเงยหน้าขึ้นและมองเล็กน้อย ยิ้มเบาๆไปในทิศทางของโมเมนตัม ไม่นานหลังจากนั้นชายชราผู้บูดบึ้งและผอมแห้งก็มาถึงยอดเขาหอยูซู แม้ว่าเขาจะแก่และกำลังจะตายแต่ร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยความผันผวนของพลังที่น่ากลัวอย่างยิ่ง โอ้พระเจ้าจริงๆแล้วคือผู้อาวุโสหลี่ดาโอซองผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายเทียนยี่ของนิกายใหญ่เซินโจวซึ่งเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก นี่เป็นการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวในอาณาจักรแห่งโชคชะตา ตำนานเขานั่งอยู่ในรัฐเมื่อ50 ปีก่อนไม่ใช่หรือ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่กำลังเพาะปลูกในเทือกเขาคุนหลุน เมื่อเห็นบุคคลนั้นมาผู้อาวุโสเหนือมนุษย์ทั้งสี่ก็อุทานด้วยความประหลาดใจ เห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของบุคคลนี้จะต้องเป็นโรงไฟฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวในแผ่นดินใหญ่ สวรรค์และมนุษย์5ภูมิได้แก่ การรู้เบื้องต้นตั้งจิตไม่สงสัยไม่มีพรหมลิขิตและก้าวพ้นอาณาจักรเล็กๆทั้ง5ลี่ดาโอซองเป็นฐานการฝึกฝนของอาณาจักรแห่งโชคชะตาใน5อาณาจักรแห่งสวรรค์และมนุษย์ ผู้อาวุโสลี่ดาโอซองเครื่องรางอยู่ที่เด็กเหม็นคนนี้ เขายังได้สังหารปรมาจารย์ดาบดิ้งซิ่วเมื่อกี้นี้ ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสี่จะเห็นฟางช่วยชีวิตและชี้ไปที่เย่ซินอย่างตื่นเต้น แม้ว่าเย่ซินจะแข็งแกร่งแต่พวกเขาก็มั่นใจมากขึ้นในลี่ดาโอซองซึ่งมีชื่อเสียงมายาวนานและติดอันดับ1ใน5อันดับแรกของโลก เชื่อเขาสิเขาจะสามารถฆ่าชายหนุ่มลึกลับคนนี้ได้อย่างแน่นอน พวกเขายังสามารถช่วยชีวิตพวกเขาได้ หลังจากได้รับการเตือนจากทั้งสี่คนแล้วลี่ดาโอซองก็มีดวงตาที่เฉียบคมและมุ่งเป้าไปที่เย่ซิน เครื่องรางคือสิ่งที่เขามุ่งมั่นที่จะได้รับในทริปนี้ มันเป็นความหวังของเขาที่จะทะลุขีดจำกัด พระเจ้าทรงสกัดกั้นและสังหารเทพเจ้า และปีศาจก็สกัดกั้นและฆ่าปีศาจ เย่ซินก็มองดูมดที่แข็งแกร่งกว่าด้วย ดวงตาของทั้งสองฝ่ายมองกันแอละกันในอากาศ ผู้อาวุโสหลี่เต้าจงรีบสังหารเด็กสารเลวคนนี้ซะ ชายชราทั้งสี่ตะโกนอย่างดุเดือดในใจ ตอนนี้พวกเขาหวาดกลัวอย่างยิ่งกับวิธีการฆาตกรรมของเย่ซิน เฉพาะเมื่อเย่ซินเสียชีวิตเท่านั้นที่จะขจัดความกลัวนี้ออกไป ป๋อม ทันใดนั้นชายชราทั้งสี่ไม่เคยคาดหวังว่าผู้มีอำนาจมากที่สุดในโลกลี่ดาโอซองผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักเทียนยี่จะถูกอุทานออกมา เขาตกใจมากจนตัวสั่นไปหมดและทรุดตัวลงคุกเข่าลงกับพื้น มันทำให้พวกเขาไม่เชื่อ หลี่ ผู้อาวุโสหลี่เต้าจงเขาบ้าไปแล้วเหรอ เขาคุกเข่าลงกับชายหนุ่มคนนี้จริงๆ เสียงของชายชราหูโตสั่น ฉันไม่เคยคาดหวังว่าจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เช่นนี้จะเกิดขึ้น ชายหนุ่มคนนี้มีภูมิหลังที่น่ากลัวอะไร ผู้อาวุโสหลี่เต้าจงจะคุกเข่าลง อีก3คนก็กลัวมากจนใบหน้าของพวกเขาซีดมาก เศร้าในใจความหวังชีวิตที่เพิ่มขึ้นมาก็หายไปแบบนี้เหรอ ในเวลานี้ลี่ดาโอซองรู้สึกหวาดกลัวมากจนเหงื่อออกและวิญญาณของเขาก็ออกจากร่างไป พระเจ้าเขายังมีชีวิตอยู่ ทรราชผู้นี้ที่ทำให้ทุกนิกายในโลกหวาดกลัวและไม่กล้าเชื่อฟัง หายตัวไปนับพันปีและจักรพรรดิแห่งเซี่ยในตำนานที่ล่มสลายไปแล้วยังมีชีวิตอยู่ เมื่อนึกถึงความน่าสะพรึงกลัวของเผด็จการผู้นี้เมื่อพันปีก่อนลี่ดาโอซองกอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นไปทั้งตัว แม้ว่าเขาจะไม่ใช่ตัวตนที่อ่อนแอเหมือนเมื่อพันปีก่อนก็ตาม อย่างไรก็ตามเมื่อนึกถึงดาบที่น่าสะพรึงกลัวเมื่อพันปีที่แล้วลี่ดาโอซองไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะจับมันได้ในตอนนี้ จักรพรรดิมนุษย์เซี่ยผู้ยิ่งใหญ่เมื่อพันปีก่อนนั้นไม่มีใครเทียบได้ ไม่ต้องพูดถึงอีกพันปีต่อมา ยิ่งไปกว่านั้นความกลัวต่อจักรพรรดิเซี่ยผู้ยิ่งใหญ่เย่ซินนั้นได้ประทับอยู่ในกระดูกของเขาแล้วหลังจากผ่านดาบนั้นไปอย่างยาวนาน ผู้เฒ่าคุณรู้จักฉันไหม เย่ซินรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย โดยไม่คาดคิดลี่ดาโอซองก็คุกเข่าลงเพื่อตัวเอง หลี่เต้าจงเจ้าย่าถวายความเคารพต่อจักรพรรดิแห่งต้าเซี่ย หลี่เต้าจงทำพิธีคุกเข่าศักดิ์สิทธิ์ก่อน ในการต่อสู้ที่ภูเขาเทียนเซียเมื่อพันปีที่แล้ว คาโอมินเป็นศิษย์ที่แท้จริงของสำนักเทียนยี่ ฉันโชคดีที่ได้เห็นดาบของฝ่าบาทที่ทำลายโลกและรูปแบบอันสง่างามในการปราบปรามนิกายต่างๆของโลก เมื่อนึกถึงการต่อสู้ในปีนั้นหลี่เต้าจงก็ตกอยู่ในความกลัวอันไร้ขอบเขตทันที ในวันนั้นนิกายที่มีอำนาจมากที่สุด 108 นิกายในแผ่นดินใหญ่รวมตัวกันที่ภูเขาเทียนเนียเพื่อก่อตั้งพันธมิตรต่อต้านเซียเหมิน ร่างผู้แข็งแกร่งในชุดเกราะสีทองหนึ่งคนและดาบหนึ่งเล่มมาจากท้องฟ้าและก้าวเท้าบนภูเขาเทียเนีย จักรพรรดิมนุษย์เซี่ยผู้ยิ่งใหญ่ทำการโจมตีเพียงครั้งเดียว และท้องฟ้าก็ถล่มลงมาในทันทีและสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปอย่างมาก แสงดาบที่น่าสะพรึงกลัวปกคลุมทั่วทั้งภูเขาเทียเนีย ผู้คนนับหมื่นจากนิกายผู้ทรงอำนาจชั้นนำจำนวนนับไม่ถ้วนในโลก ทั้งหมดเสียชีวิตภายใต้แสงดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ โดยไม่มีการต่อต้านใด ๆ แม้กระทั่งแยกภูเขาเทียเนียออกเป็นสองส่วน หลายพันปีต่อมาเครื่องหมายดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ที่ถูกแยกออกยังคงมีอยู่ กลายเป็นสถานที่แห่งความปรารถนาสำหรับผู้ฝึกฝนดาบจำนวนนับไม่ถ้วนและเข้าใจเจตนารมณ์ของดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ ลี่ดาโอซองเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนจากหุบเขาเทียนเทียนดั้งเดิม เขาตกตะลึงด้วยดาบที่น่าสะพรึงกลัว และต้องใช้เวลา3 ปีกว่าเขาจะฟื้นตัวอย่างช้าๆ ตั้งแต่นั้นมาใบหน้าที่เย่อหยิ่งของจักรพรรดิมนุษย์แดกเกียและแสงดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ก็ฝังลึกอยู่ในใจของเขาไปชั่วชีวิต บทที่ 4 เขาไม่ใช่มนุษย์เขาคือพระเจ้า เราหลบหนีไปในสี่ทิศทางที่แตกต่างกัน หนีไป ผู้เฒ่าที่อยู่เหนือมนุษย์ทั้งสี่คนเห็นว่าลี่ดาโอซองกลัวว่าเย่ซินจะตาย ฉันรู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะพึ่งพาลี่ดาโอซองเพื่อช่วยชีวิตเขา มันอาจเป็นเพียงโอกาสสุดท้ายของชีวิต และไปในสี่ทิศทางที่แตกต่างกันเพื่อเพิ่มความเร็วไปสู่การหลบหนีที่เร็วที่สุด พวกเขาเชื่อว่าแม้ว่าชายหนุ่มลึกลับคนนี้จะน่ากลัวมาก แต่เย่ซินก็ไม่อาจหยั่งรู้ได้ อย่างไรก็ตามมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไล่ล่าและฆ่าเหล่ายอดมนุษย์ที่กำลังหลบหนีจากสี่ทิศทางที่แตกต่างกันไปพร้อมๆกันอย่างสิ้นหวัง หลบหนี การต่อสู้ที่ไร้ประโยชน์โดยเปล่าประโยชน์ เย่ซินยิ้มเบาๆ ไม่มีความตื่นตระหนกเลยและพวกเขาทั้งสี่คนก็ได้รับอนุญาตให้วิ่งหนีอย่างสิ้นหวัง บูมบูมบูม ทันใดนั้นฉันเห็นมือขวาของเย่ซินบีบเบาๆที่หลังของเขาและยอดมนุษย์ที่หนีไปไกลในสี่ทิศทางก็ระเบิดและเสียชีวิต ฉากนี้ทำให้สีหน้าของลี่ดาโอซองเปลี่ยนไปอย่างมากและเขารู้สึกหวาดกลัว เขาไม่เห็นการยิงของเย่ซินเลยแต่ทั้งสี่คนเสียชีวิตโดยตรง วิธีการฆ่าแบบนี้เขาอยู่ไกลจากที่จะทำได้ เขาร้องในใจ ความแข็งแกร่งของเผด็จการนี้น่ากลัวยิ่งกว่าเมื่อพันปีก่อนมาก ดูเหมือนนะว่าโลกกำลังจะตกอยู่ในความหวาดกลัวและความสิ้นหวังอันไร้ขอบเขตของทรราชผู้นี้อีกครั้ง ราชาอยู่บนโลกอย่ากล้าไม่เชื่อฟัง ในขณะเดียวกันฉันก็มีความสุขมาก โชคดีที่ฉันจำตัวตนของทรราชคนนี้ได้ในทันที และคุกเข่าลงทันที ไม่อย่างนั้นชะตากรรมของทั้งสี่คนนี้ก็น่าจะเป็นชะตากรรมของเขา ไม่เหลือกระดูกเลย หลี่เต้าจงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ในเวลานี้หน้าผากของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ ในเมื่อเป็นเพื่อนเก่าฉันจะไว้ชีวิตคุณแล้วจากไป เย่ซินกล่าวอย่างไม่แยแส เย่ซินไม่ใช่ฆาตกรในทางที่ผิด ทันทีที่พวกเขาพบกันพวกเขาจะคุกเข่าลงกับพื้นและร้องขอความเมตตา โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาจะไม่ฆ่าตัวตาย อย่างไรก็ตามหลี่เต้าจงไม่ได้ลุกขึ้นและยังคงคุกเข่าลงบนพื้นโดยไม่จากไป ขีดจำกัดของคนยากกำลังใกล้เข้ามา แอลมันกำลังจะหยุดนิ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะทะลุทะลวงไปได้ด้วยตัวเอง ฉันหวังว่าฝ่าบาทจะทรงเมตตาและช่วยให้ชาวหญ้าสามารถฝ่าฟันการฝึกฝนของพวกเขาได้ ลี่ดาโอซองคุกเข่าลงบนพื้นด้วยใบหน้าที่น่าสงสาร ร้องไห้และขอร้อง คนส่วนใหญ่กลัวความตาย พวกเขาต่างปรารถนาให้ฤดูใบไม้ผลิมีชีวิตอยู่ หลายพันปีต่อมาแดกเกียฮิวแมนโซเวเรนยังคงรักษารูปร่างหน้าตาเอาไว้เมื่ออายุประมาณ 20 ปี ลี่ดาโอซองเชื่อว่าเย่ซินจะต้องมีความสามารถในการช่วยทะลุพันธนาการและมีอายุยืนยาวขึ้น นี่เป็นความหวังเดียวของเขาที่จะมีชีวิตรอด และเขาไม่อยากพลาดโอกาสนี้ เมื่อได้ยินคำขอของลี่ดาโอซองเย่ซินก็คิดอยู่ครู่หนึ่ง คุณเป็นคนแรกที่ฉันพบหลังจากที่ฉันกลับมายังโลก ดังนั้นมันจึงค่อนข้างเป็นโชคชะตา ถูกต้องแล้วฉันยังขาดคนรับใช้ที่จะเรียกเคียงข้างฉัน ดังนั้นคุณจึงสามารถติดตามฉันในฐานะทาสได้ เย่ซินเคยชินกับการใช้คนรับใช้ ถ้าเขาต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองจะลำบากแค่ไหน ในอาณาจักรแห่งเทพเจ้าและปีศาจเย่ซินยังยอมรับเทพเจ้าโบราณปีศาจโบราณและแม้แต่นักบุญหญิงในศาลศักดิ์สิทธิ์และวิหารปีศาจมากมายให้เป็นทาส หยิบน้ำชาให้เขาแต่งตัวขับรถส่งมดโง่และเรื่องเล็กๆน้อยๆออกไป ขอบคุณฝ่าบาทไม่ ขอบคุณท่านอาจารย์ หลี่เต้าจงเต็มไปด้วยความตื่นเต้น คุกเข่าลงบนพื้นเพื่อขอบคุณเขา ฉันไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าเขาจะเป็นคนรับใช้แต่เขาก็เต็มใจ ความเข้มแข็งและศักดิ์ศรีของเย่ซินในการเป็นผู้รับใช้ของเขาถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งในสายตาของลี่ดาโอซอง ไม่มีโรงไฟฟ้าที่ไม่มีใครเทียบได้เช่นนี้ ความเย่อหยิ่งและความภาคภูมิใจของผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักเทียนยี่ ไปเตรียมรถม้าเราจะออกจากภูเขาคุนหลุน เย่เซียวสั่ง แม้ว่ามันสามารถบินไปบนท้องฟ้าได้และแม้กระทั่งฉีกความว่างเปล่าก็ตาม เมื่อเขายังชอบนั่งรถอยู่ ไม่มีเหตุผลฉันแค่ชอบความรู้สึกนี้ หลี่เต้าจงไม่กล้าที่จะละเลยและรีบเตรียมตัวทันที เย่ซินกระโดดลงเจดวอยพีพร้อมกัน หลังจากนั้นไม่นานลี่ ดาโอซองก็กลับมาหาเย่ซินและพูดด้วยความเคารพ ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าไม่พบม้าเลยมีเพียงวัวตัวหนึ่งในบ้านชาวนาใกล้ๆ ทำไมพวกสมุนไม่บินไปยังที่ไกลออกไปเพื่อหาม้า หรือไปที่ภูเขาลึกเพื่อจับสัตว์ประหลาด สำหรับรถม้าด้วยการเพาะปลูกของลี่ดาโอซองเราสามารถทำได้อย่างง่ายดาย ไม่จำเป็นวัวก็ลากเกวียนได้เช่นกัน เย่ซินเพิ่งหยุด ม้าของเหล่าปราชญ์เล่าจื้อเป็นวัวสีเขียว และวัวก็ลากเกวียนให้เขาดังนั้นเขาจึงไม่รังเกียจ หลังจากนั้นไม่นานลี่ดาโอซองก็นำเกวียนวัวมา อาจารย์ครับเชิญขึ้นรถครับ ลี่ดาโอซองโค้งคำนับและเปิดม่าน นักถลกหนังผู้เฒ่าการสามารถลากเกวียนให้ฉันได้นั้นเป็นพรที่คุณได้รับการปลูกฝังมาใน8ชาติ เย่ซินมาที่เกวียนวัวแตะหัววัวตัวเก่าแล้วยิ้มเบาๆ ในโลกของเทพเจ้าและปีศาจมีมังกรจริงๆฟีนิกซ์จริงๆและสัตว์โบราณกี่ตัวที่ขอร้องให้ลากเกวียนให้เขา การดึงรถเข็นให้เย่ซินจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเขา จากนั้นเย่ซินก็ยกเท้าของเขาเข้าไปในรถม้าและนั่งอยู่ตรงกลาง หลี่เต้าจงสวมชุดสีน้ำเงินเรียบง่าย สวมหมวกไม้ไผ่เก่าๆและขับเกวียนวัวอย่างสบายๆ ถนนบนภูเขาที่เป็นหลุมเป็นบ่อมั่นคงไม่สั่นคลอนแม้แต่ภูเขาไท่ ใครก็ตามที่มีสายตาแหลมคมจะเห็นว่าการขับรถเกวียนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ทันใดนั้นใบหน้าของลี่ดาโอซองก็มีสีหน้าตกตะลึงเขาเห็นนักถลกหนังแก่ๆซึ่งเดิมแก่แต่ตอนนี้เขาอายุน้อยกว่าและแข็งแกร่งขึ้น ผมสีเหลืองยุ่งเหยิงเริ่มมันเยิ้มและเรียบเนียน พลังของเลือดที่แผ่ออกมาจากร่างกายนั้นน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง วัวเฒ่ากำลังฤดูใบไม้ผลิพัฒนาสัตว์ต่างดาว ลี่ดาโอซองอุทานในใจ ไม่น่าเชื่อว่าจู่ๆนักถลกหนังเฒ่าธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นเด็กและพัฒนาเป็นสัตว์ร้าย เทียบได้กับผู้ฝึกฝนมนุษย์ที่ไม่ธรรมดา เป็นเรื่องมหัศจรรย์ ลี่ดาโอซองเหลือบมองรถม้าด้วยความกลัวและยิ่งตกตะลึงมากขึ้นเรื่อยๆ คนนั้นช่างน่ากลัวจริงๆ บางทีเขาอาจจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว คือพระเจ้า ขีด หยุด มันมีเส้นผ่านศูนย์กลาง100 ไมล์ และ6นิกายของเราปิดกั้นไว้ไม่มีใครสามารถรอที่จะเข้าไปได้ ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะถูกฆ่าอย่างไร้ความเมตตา ที่ตีนเขากวงมิงดิ้งในภูเขาคุนหลุนเกวียนวัวของเย่ซินถูกสาวกมากกว่า10คนหยุดไว้ พวกเขาทั้งหมดสวมเครื่องแบบนิกาย ถือดาบคมดุร้ายและดุร้าย บนเทือกเขาคุนหลุนมีนิกายชั้นนำที่รู้จักกันดีในซินเจียงตะวันตก คือนิกายคุนหลุน สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ด้านบนสุดของกวงมิ่ง มันถูกสร้างขึ้นโดยโรงไฟฟ้าที่ไม่มีใครเทียบได้เอ็กโอนเทียนซองเมื่อพันปีก่อน เคยเป็นมหาอำนาจที่รุ่งโรจน์อย่างยิ่งและสืบทอดมาเกือบพันปีแล้ว การเข้าสู่คุนหลุนเป็นความฝันของนักรบทุกคน อย่างไรก็ตามเมื่อ10 ปีที่แล้วหัวของหยางเทียนก็หายไปอย่างลึกลับ สมบัติอันยิ่งใหญ่ทั้งสองของคุนหลุน คำพิพากษาคุนหลุน และคุนหลุนเอ็กซ์คาลิเบอร์สูญหายไป นอกจากนี้เพื่อที่จะแข่งขันชิงตำแหน่งหัวหน้านิกาย ผู้นำอาวุโสของนิกายได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด อำนาจและบารมีลดลงอย่างมาก ความมั่งคั่งนับพันปีของคุนหลุนและดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการเพาะปลูกกวงหมิงติงถูกสอดแนมโดย6นิกายของเทศมณฑลซีเจียง เมื่อ3 วันก่อน6นิกายหลักร่วมมือกันเพื่อปิดล้อมสำนักงานใหญ่ของฝ่ายคุนหลุน กวงหมิงติงภายใต้ร่มธงแห่งการทำลายเมืองหลวงแห่งประตูปีศาจ ในเวลานี้กองกำลังหลักของ6นิกายกำลังโจมตีไบรท์ซัมมิต ทางข้ามถนนบนภูเขาทั้งหมดถูกลูกศิษย์ขวางไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายคุนหลุนหลบหนี เจ้าบ้าเจ้ากล้าหยุดรถของอาจารย์ข้าเจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่หรือ หลี่เต้าจงตะโกนด้วยความโกรธ ต่อหน้าเย่ซินเขาตกใจมากจนทำตัวไม่แน่นอนซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีอารมณ์จริงๆ เขาเป็นผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักเทียนยี่ซึ่งเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ในโลกนี้ใครกล้าที่จะอวดดีกับเขาขนาดนี้ ความโกรธของเขาต้องเปื้อนด้วยชีวิตและเลือด